เอาละครับ ก็ต้องสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมนะนะ เอ ที เค คนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกมระดับตำนานนะครับผม ก็อยู่กันในเกม Tales Runner นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็น อ่าของค่าย ที โอ ที นะครับ แต่ว่าตอนนี้ได้โอนย้ายข้อมูลมาเป็นของค่าย PlayPark เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ซึ่งน่าจะเป็นเกมที่คุณผู้ชมหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผม นี่ก็เป็นหน้าตาโดยรวมของ เกม Tales Runner นะครับผม เดี๋ยวก็เข้าไปดูกันข้างในเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ผมล็อกอินเสร็จนะครับผมก็ เราติดตามชมกันครับ
Drop with me now.
อ่า กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม กับผมนานา เอ ที เค นะครับ ก็ยังอยู่กับเกม Tales Runner นะครับผม จากที่บอกกันเมื่อกี้นะครับผม อ่า ก็ถือว่าเป็นการรีวิว การย้ายเข้าค่าย PlayPark อย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับผม อ่า ผมก็ได้โอนย้าย ไอ ดี จากค่าย ที โอ ที มายังค่าย PlayPark นะครับ เพราะฉะนั้นไอเทมอะไรก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เข้ามาใหม่ก็จะได้ของ เยอะแยะมากมายนะครับผม ยิ่งถ้าร่วมทำ quest กับ อ่าตรงหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะยิ่งได้ของที่ดีขึ้นนะครับผม ของดีๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ก็ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่ามาเล่นกันให้ดูสักสองสามด่านละกันครับผม อ่าเล่นกับใครๆก็ได้ อ่า อืมอ่ะเอา โอเคนะครับผม เอาเป็นด่านง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็จะได้ไม่ อ่ายังไงดีครับ เขาเรียกว่าจะได้ไม่เสียเวลา อย่างนู้นอย่างนี้นะผมก็ เชิญเพื่อนๆมาเล่นกันหน่อยดีกว่าครับผม อ่า โอเค กดเลยซิ อืม ก็รอจนทีมมากันเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นเกมที่เพิ่งย้ายค่ายมา เพราะฉะนั้นก็ คนที่เข้ามาเล่นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนดั้งเดิม คนที่เคยเล่นเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ แล้วโอนย้าย ไอ ดี มาอะไรมาก็ว่ากันนะครับผม ก็โหมดนี้ก็น่าจะเป็นโหมดทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นกันก็ น่าจะต้องเล่นกันเป็นทีม ไม่ใช่สิ อ่า ก็คือถ้าคนในทีมเราได้คนแรกก็ชนะไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ อ่า ผมเคยเล่นตั้งแต่อยู่ ที โอ ที นะ เพราะงั้นฝีมือก็ไม่ใช่ว่าเข้าขั้นอะไรนะครับผม
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything
อ่า
I have? And I want to live, not just survive. And I
ทำไมลงมาอยู่ท้ายแถวงี้ล่ะ
gonna hide, hide, hide my way
เรียบร้อย รู้สึกรู้สึกว่าจะเข้าที่สองนะครับผม อืม นั่นสิครับ รู้สึก อืม สงสัยนะครับว่าตัวเองได้ที่เท่าไหร่ โอเค ทีมเราแพ้นะครับผม ถึงจะเข้าที่สามแต่ว่า ทีมเราแพ้ นั่นก็คือแพ้หมดนะครับผม เพราะว่าเล่นกันเป็นทีม ก็ต้องให้ทีมใดทีมหนึ่งชนะไปนะครับ ก็ ตัวที่ผมเล่นนั่นก็คือ อ่า อาเบลนะครับ อ่า ท่านอาเบล อะไรประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งตัวละครก็มีหลายตัวให้เลือกนะครับผม แล้วแต่ว่าจะชอบตัวไหนนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่า ผู้หญิงก็เล่นเกมนี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่น่ารักนะครับผม อืม อ่า อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม แต่ว่ารอบนี้จะขอเป็น เล่นบอสละกันนะครับ โอเค อ่า ห้องนี้แล้วครับผม เป็นบอสมังกรที่ต้องช่วยๆกันนะครับ โอ้ย ห้องนี้รู้สึกจะโหดร้ายกันนะครับเนี่ย อืม จะรอนานไหมครับเนี่ย อืม อืม อืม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  อืม ระหว่างนี้ก็ รอ landing นะครับผม ด่านนี้อ่าเป็นด่านแบบนี้เพราะงั้นต้อง ช่วยกันนะครับผมเป็นด่านที่เราต้องช่วยกัน ในการกำจัดมังกรนะครับ โอ้มาถึงก็เจอมังกรอย่างนี้เลย คงจะเป็นด่านกำจัดบอสง่ายๆหรอมั้งครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่า ห้องนี้นี่ แลทุกคนจะ อ๋อ อ๋อ โดนแช่แข็งนะผม ทำไมทุกคน แล ห้องนี้นี่จะโหดร้ายเหลือเกินนะผม มาถึงแพ้กันก็ ให้ผมรีบๆจอดถอดใจ อ่า โอ้ย ยอมก็ได้ครับผม อืม ได้ไอเทมกล่องสมบัติสยองขวัญกับเหรียญ ก็โอเคนะครับผม ของที่เราได้พวกนี้ก็ อ่า น่าจะเอาไปใช้ ในการแลกของอะไรประมาณนั้นนะครับผม อืม อีกสักด่านก็แล้วกันนะครับผม ก็ เอาเป็นด่าน ด่าน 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 ด่านนี้ก็ได้นะครับ อืม คนน้อยจังเลยอ่ะ อืม เอาเป็นด่านนี้ดีไหมนะ อยากจะเล่นด่านบอสนะครับ แต่ว่า อ่ะ ด่านนี้ก็ได้ครับผม ด่านบอส ด่านสุดท้ายของวันนี้นะครับ ของคลิปนี้แหละครับ ไม่ใช่ของวันนี้ อืม ก็ อ่า ขอประกาศไว้กันก่อนแล้วกันนะครับผม ก็คือ อ่า ตอนนี้ผมมีแฟนเพจแล้วนะครับผม ก็ สามารถเซิร์ชกันได้ใน Facebook เลยนะครับ เอ ที เค เว้นวรรค ที วี นะครับผม ฝากเข้าไปกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ อืม คนน้อยจังเลยห้องนี้ ไม่ใช่คนน้อยสิครับ แต่ว่าคนไม่ให้ความร่วมมือครับผม ไม่ยอมกดกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่งั้นเกมก็ไม่เริ่มสักทีสิครับ อืม อืม ทำไมคนห้องนี้มัน ไม่ยอมกดกันนะ กดสิ อีกคนเดียวเองนะ กดเถอะครับ อืม โอเค ได้เวลาเริ่มแล้วครับผม ได้ยินข่าวไหม เมืองนิทานของเรากำลังตกอยู่ในอันตราย สร้างขึ้นมาอย่างเร่งด่วนมาก ว่าถ้าผ่านไปขนาดนี้ไป เราจะเตรียมกับใครกำลังมา ทั้งแปดคนจะต้อง รวมใจและกลายเป็นหนึ่งเดียว อย่าลืมสามัคคีคือพลัง สามัคคีคือพลัง กะละมังคือโคม จำไว้นะโยม โคมคือกะละมัง ก็อย่างที่ตัวเกมได้บอกไว้นะครับผม อ่า นั่นก็คือเราต้องใช้ความร่วมมือนะครับผมใช้ความร่วมมือให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ถ้าไม่ใช้ความร่วมมือก็ คงจะเป็นเรื่องยากนะครับผม ในการเล่นด่านนี้นะครับ โอเคนะครับผม นี่นะครับผมก็ถ้าช่วยกันเหยียบนี่ก็โอเคนะครับ โอ้ย เฮ้ยทำไมได้เป็นปลาเนี่ย เป็นตัวอื่นไม่ได้หรือไง โอเคครับประตูเปิดแล้ว ก็มีสองทางเลือกนะครับผมคือรอให้คนข้าง คนที่ขึ้นไปก่อนนะครับเขาไปเหยียบให้ เราก็รอกองนี้นะครับผม อ่าอ่าโอเคนะครับผม นี่นะครับ ความสามัคคี ทำไมมันเบี้ยวอย่างนี้ล่ะ โอเคครับผม ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับผม ถ้าเล่นกันเป็นหมู่คณะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถึงจุดนี้ก็ช่วยกันพังครับผมเก็บโกด ด่านนี้ก็ เหมือนเดิมครับต้องชนมังกรเอ๊ะไม่ใช่มังกรครับเป็นบอสครับผม ต้องชนให้หมดหลอดนะครับ ถ้าช่วยกันสามัคคีกันนะครับแป๊บเดียวก็ชนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ เรียบร้อยโอเคเลย อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมแบบนี้ต้องใช้สมาธิในการเล่นมากเลยนะครับ โอเค ชนะแล้วนะครับ อืม อ่า อาจจะเป็นบั๊กเล็กๆนะครับผม มองทะลุชนอะไรก็ทะลุประมาณนั้นนะครับ โอ้ ได้ระดับ เอส ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับผม เล่นด่านนี้ อ่า โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ก็ใครชอบกดไลค์ ชอบมากๆกดซับนะครับผม อย่าลืมกดแชร์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามข่าวสารบนแฟนเพจของผมนะครับผม ใน เอ ที เค นะครับผม เอ ที เค เว้นวรรค ที วี นะครับ แฟนเพจ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผม ก็ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายจ้า